สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวยไทยนิยมครามสวยนะคะ ยังไม่กลับบ้านกันอยู่นะคะ จะเคลียร์งานเคลียร์ของก่อน เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเวลาสองทุ่มนะคะ น่าจะเคลียร์สักสองชั่วโมงนะคะ น่าจะเคลียร์สักสองชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่กับคุณพ่อคุณซันกลับแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ของที่ เอฟ ซี เอฟ มาเต็มเลย พรุ่งนี้คุณซันก็จะหยุดนะคะ ก็จะกลัวทำไม่ทันนะคะ ก็จะจัดของคืนนี้ได้เท่าไหร่ก็ดีกว่าไม่จัดเลยนะคะ ยังไงฝากฝากกดไลค์กดแชร์เวลาแม่ไลฟ์สดด้วยนะคะสองตายายสองตายายนะคะ คุณสวยกับคุณหนุ่มนะคะ ทั้งหนุ่มทั้งสวยอยู่ด้วยกันช่วยกันทำงานนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ ที่ช่วยกดช่วยซื้อช่วย เอฟ ให้ชาวบ้านวันนี้ได้เยอะมากนะคะ ได้เยอะมากเลยนะคะ แต่ เอฟ ซี ก็ได้สินค้าสวยมากคุณแม่กำลังจัดส่งของนะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณนะคะ วันนี้ยังไม่ได้นอนนะคะอ่าเมื่อกี้รหัสอะไรพ่อ
นะ
สองศูนย์แปดนะพัด
สองศูนย์แปดเขาส่งที่ไหนมาหรอปะ
คนเก่า
ส่ง
คนเก่า
มายาว
ถ้ายังไม่โอนก็เขียนว่า รอนะเนาะเพราะว่าเราคุยไปแล้วนะ
นะครับเขาพยายามเอาคนโอนก่อนเอ
เอาพวกโอเค
แบบใหญ่ๆโอ้ยโอนก่อน
สองตายายขยันขยันนะคะสองตายายขยันนะคะ
เอาไอโซได้บ่แม่
ใช่ถ่ายวิดีโอได้เลยค่ะสามเจ็ดสามเจ็ดหกสาม พ่ออันนั้นอันนั้นรหัสใหม่นะ มี ต้องต้องเช็คผ้า ต้องเช็คผ้าพันคอที่เราแถมให้ด้วยด้วยวันนั้นที่ ที่มี ไลฟ์เราก็จะให้ผ้าพันคอนะ รหัสอะไรนะพ่อกำลังแพ็คอยู่นะเนี่ย
ผ้าพันคอเลยบ่
รหัสอะไร
โอ้ รหัส สองศูนย์แปดนี่อยู่บ่ เอาใส่
สองศูนย์แปด
ผ้าพันคอเลยบ่เจ้าให้จะคุ้มเลยบ่
แม่น
อ๋อ
สองศูนย์แปด
ให้คืนเท่าไหร่ไหม
เป็นละสามร้อยไปแล้ว
อ๋อขอบคุณยาย
สองศูนย์แปดไม่มีเนาะ สองศูนย์แปด
มีไหม
ไม่มีค่ะ เป็น
ไม่มาแล้ว
นภัสนภัสไม่ได้เข้ามา
อ่ะอันอัน
ไม่นนภัสเนี่ยเป็น
สองสิ้นสองสิ้นอะไร สองสิ้นอะไรมี
สองศูนย์แปดใช่ไหม
โอ้สองสิ้น
ไม่มี ไม่มี สองศูนย์แปดไม่มีค่ะ
เราเพิ่งมาเมื่อนี้เนาะ เออเราที่ต่อยเราแค่นี้อยู่ห้าสิบบาทแล้ว เปลี่ยนใหม่ นี่ครับค่าขนส่งห้าสิบบาท
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ช่วย เอฟ สินค้านะคะ วันนี้แม่สวยกับตาหนุ่มก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ จัดของให้ได้สัก สี่ห้าเจ้าสักสิบกว่าเจ้านะคะช่วยกันจัดทั้งสองตายายจัดด้วยกันข้าวเย็นยังไม่ได้กินค่ะข้าวเย็นยังไม่ได้กิน เดี๋ยวยังไงจัดของให้ได้ มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะพรุ่งนี้จะได้ไม่ ไม่ต้อง จัดเยอะนะคะจะได้เคลียร์งานตัดงานอะไรนะคะกราบขอบคุณนะคะวันนี้ ยังจะมีคลิปอีกต่อไปอยู่นะคะจะมีคลิปต่อไปอยู่ขอบคุณค่ะ